เช้านี้น่าจะไม่เจอใคร น่าจะยังไม่ออกมาเพราะเมื่อวานกลับดึก เอ้า มาไง รอนานยังครับ โอ้โห นึกว่ายังไม่ออกมา ออกไวไปเปล่าลูก ฮะ ใจ ฮะ ออกไวไปเปล่า ฮะ มาไงลูกมาไง มาไงครับ รอนานยัง ทำไมหนีที่บ้านมาอย่างนี้ฮะ เมื่อคืนก็กลับดึกแล้วแทนที่อยู่บ้านนานๆ อุ่นใจเอ้ย ใจครับ อ่ะ ไหนไหนหวัดดีหน่อยดิ เจอกันแล้วหวัดดีหน่อยดิ หวัดดีหน่อย โอ้โห มุ่งหน้าจะเข้าอย่างเดียวเลย ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน โอ้ย โอเค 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 อ่ะ